สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับพบกันวันนี้ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้ถือเป็นคลิปก่อนนอนก็แล้วกันนะครับถือเป็นคลิปคุยกัน สวัสดีทุกคนทุกท่านที่ชื่นชอบช่องตองพรพรหมครับ วันนี้ สองคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้เล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วว่า เราชนะเยียวยา เจ็ดพัน นะครับไม่ให้เบิกเป็นเงินสดนะครับต้องใช้ซื้อ อุปโภคบริโภคเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน บรรเทาค่าใช้จ่ายว่ากันไปตามกระบวนการนะได้ผ่านบัตรก็จ่ายผ่านบัตรได้ผ่านแอปเป๋าตังก็จ่ายผ่านแอปเป๋าตังตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งร้านค้าเข้าร่วมโครงการเราชนะร้านค้าที่มีแอปถุงเงินนะ ผู้มีแอปเป๋าตังเนี่ยใช้ได้ส่วนผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับใช้ได้กับทุกร้านค้าเลย ร้านค้าที่มี เครื่องรูดก็ใช้ได้ร้านค้าที่มีแอปถุงเงินที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเข้าร่วมโครงการเราชนะใช้ได้หมดเลยนะ แล้วก็ล่าสุด มาตรการเยียวยาเราชนะ เจ็ดพัน ไม่ว่าจะได้ได้เงินผ่าน บัตรหรือได้เงินผ่านแอปเป๋าตังก็ใช้จ่าย ค่ารถค่าขนส่งมวลชนได้ค่ารถค่าเรือรถไฟได้หมดนะก็รายละเอียดกระทรวงการคลังจะนำมาชี้แจงที่ละเอียดชัดเจนยิ่งขึ้นในกรณีค่ารถค่าเรือ ค่ารถไฟว่ากันไปไม่ได้เฉพาะค่าเครื่องบินนะค่ารถค่ารถไฟค่าเรือได้นะ ค่าวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ได้นะครับ เอารายละเอียดยังมีให้ดูให้ชมเป็นระยะระยะต่อไปนะจากนี้จนไปถึงลงทะเบียนเสร็จจากนี้จนไปถึงได้รับเงินเยียวยากลุ่มที่ไม่ต้องรับเงิน ไม่ต้องลงทะเบียนรับเงินก็รอรับตามกระบวนการกลุ่มที่ลงทะเบียนก็ลงวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมหกสี่นะ นะครับ ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ประเด็นไม่ช่วยเป็นเงินสดนะคนอยากกดเป็นเงินสดออกมาใช้นี่ ทำไม่ได้เพราะ มาตรการไม่ได้ให้ทำนะครับ ทีนี้พอมาตรการไม่ได้ให้ทำนี่ ในอดีตที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นโครงการอะไรก็แล้วแต่นะมักจะมีคน แหกกฎคือทำผิดกฎหมายอยู่เรื่อย ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะจับได้จะเห็นหรือไม่นะถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เห็นก็รอดไปไม่โดนจับแต่ถ้าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเห็นพอดีนะระหว่างเจ้าของร้านค้ากับผู้ได้รับสิทธิ์ต่างสมยอมกัน แลกเป็นเงินสดกันตำรวจเห็นก็จับไปดำเนินคดีก็มี ในอดีตที่ผ่านมาก็มีหลาย ครั้งหลายคราวที่สื่อได้ออกข่าวไปแล้ว ไม่ต้องเอ่ยชื่อว่าโครงการอะไรบ้างมีเรื่อยนะ ที่ผ่านมาเนี่ยมีมีออกข่าวท่านผู้ชมก็คงนึกออกว่าข่าวเขาก็ ประกาศหรือว่าออกข่าวไปท่านผู้ชมก็ได้อ่านทางโพสต์ได้ฟังทางสื่อกระแสหลักทีวีดาวเทียมก็เคยออกข่าวมาแล้วว่ามีการทำผิดกฎหมาย นะครับ ทำผิดกฎหมายมันจะทำผิดยังไง ก็คือตามกฎหมายแล้วเขาให้ไปกดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการก็มีหน้าที่ขายของ แล้วก็รับเงินจากบัตรคนจนไป รับเงินจากแอปไปนะ ขายของรับเงินผ่านแอปผ่านบัตรเข้ามาเป็นเงินของเจ้าของร้านค้าถ้าแบบนี้ก็แสดงว่าทำทุกอย่างเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลเป็นเป็นไปตามกฎหมายไม่ผิดนะ แต่ถ้าเมื่อไร มีการทำผิดกฎ มันก็ผิดกฎหมายไปด้วยเช่น ไม่ซื้อของละที่นี้ เช่นเอาบัตรนี่ บัตรคนจนนี่ให้เจ้าของร้านไปเลยเสร็จแล้วก็ให้เจ้าของร้าน รูดเอาเงิน นะ รูดเอาเงินในบัตร แต่ ผู้ได้รับสิทธิ์นี่ไม่เอาของ นะ ไม่เอาของนี่ลักษณะการการกระทำผิดการกระทำผิดจะเป็นแบบนี้ ซึ่งการกระทำผิดนั้น จะต้องได้รับความร่วมมือจากทั้งสองฝ่ายคือทั้งฝ่ายผู้ขายและฝ่ายผู้ซื้อ ต่างคนต่างยินยอมพร้อมใจกันมันก็จึงเกิดการทำผิดแต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ทำมันก็ไม่ผิด เช่นผู้ซื้อของไม่ซื้อจะเอาเงิน แต่ผู้ขายไม่ไม่ให้ความร่วมมือมันก็ทำไม่ได้มันต้องทำร่วมกันทั้งสองฝ่ายนะ ทีนี้ก็แลกเป็นเงินออกมาแทนที่รูด ซื้อสินค้าไปแล้วแทนที่จะเอาสินค้าไม่เอาแต่ไปเอาเงิน เช่นสมมติว่ารูดซื้อสินค้าไป หนึ่งพัน บาท แต่ ขอเป็นเงินจากร้านกลับมาเก้าร้อย นะส่วนอีกหนึ่งร้อยเป็นส่วนต่างที่ เจ้าของร้านรับไปของก็ไม่ต้องขาย ก็ ลักษณะเช่นนี้แหละครับเขาเรียกว่าการกระทำผิดกฎและทำผิดกฎหมายมีนะมี มีในอดีตที่ผ่านมามีแล้วก็โดนจับดำเนินคดีไป ไป บ้างตามที่เป็นข่าวที่ท่านผู้ชมผู้ฟังได้เคยฟังข่าวมาแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อมาตรการรัฐไม่ช่วยเป็นเงินเนี่ยทีนี้นี่ละโครงการนี้แหละ พอ มาตรการรัฐไม่ช่วยเป็นเงิน อาจจะมีบางคนนี่ที่มีความจำเป็นจะต้องใช้เงินจริงๆ จำเป็นจะต้องทำผิดกฎหมายทีนี้จะมีมันจะมีนะ มันจะมี พอมีปุ๊บก็ไปตกลงกับร้านค้า อาจจะไม่เอาทุกครั้งอาจจะเอาเฉพาะครั้งนี้เพื่อจะเอาเงินสดไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นจริงๆก็อาจจะมีคนทำผิดกฎหมาย ทีนี้ทำผิดกฎหมายถ้าทำไม่มากมันก็ ไม่เป็นข่าวแต่ถ้าทำอย่างเอิกเกริกทำมากเลยที่ไหนก็ทำหมู่บ้านไหนตำบลไหนก็มีอยู่ ได้ยินได้ฟังอยู่เรื่อยแบบนี้ก็จะมาก ถ้ามากก็แสดงว่ามีคนทำผิดกฎหมายมาก นะท่านผู้ชมคิดว่าจะมีคนทำผิดกฎหมายมากหรือน้อย รอบนี้นะเกี่ยวกับการแหกกฎคือเขาไม่ให้ แลกเป็นเงินสดก็ไปแลก นี่ท่านคิดว่าจะมีคนทำผิดกฎหมายมากหรือไม่ครับ ทีนี้เหตุการณ์จะเกิดขึ้น ก็คือถ้ามีคนทำผิดกฎหมายมากก็จะมีคนโดนจับมากนะเพราะว่าถ้าทำผิดกฎหมายกันเยอะๆก็แน่นอนละก็ไม่น่าจะรอดสายหูสายตาของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็อาจจะโดนจับไปดำเนินคดีมากนะครับแต่ถ้ามีคนทำผิดไม่มากอาจจะรอดสายหูสายตาเพราะว่าตำรวจไม่เห็นก็ว่ากันไปเพราะมันทำไม่มาก นะครับสิ่งชี้วัด ที่จะชี้วัดว่าคนทำผิดมากหรือน้อย ก็ดูจะมีคนโดนจับเยอะไหม หลังจากนั้นเป็นต้นไปหลังจากเริ่มได้เงินมาใช้นี่ถ้ามีคน โดนจับเรื่อยๆนี่ก็แสดงว่ามีคนทำผิดมาก เหตุของการมีการทำผิดมากก็เพราะว่ามันมีความจำเป็นจะต้องใช้เงินจริงๆเลยต้องทำ ทำไม่ดูตามาตาเรือตำรวจจับอ้าวว่ากันไป อันนี้เราไม่ได้มาแนะนำให้ไปทำผิดนะครับแต่เรา มองในมุมหนึ่งว่า ถ้าท่านจะทำแล้วมันผิดกฎหมายให้ระมัดระวังนะ นะถ้า โดนจับก็ผิดกฎหมาย นะถ้าไม่จำเป็น อ่ะเอางี้ดีกว่าอย่าไปทำผิดกฎหมายก็แล้วกันนะคลิปนี้บอกให้ฟังสั้นๆถ้าท่านไม่ทำผิดกฎหมายท่านก็ใช้เงินไป ก็ได้ประโยชน์จากโครงการแต่ถ้าท่านผิดทำผิดกฎหมาย ประโยชน์จากโครงการก็ไม่ได้จะโดนดำเนินคดีด้วยอ้าวนี่แหละคลิปนี้มาเล่าให้กันฟังเท่านี้นะครับเพื่อเป็นแนวคิด ยังไงก็ให้ขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับมีความสุขพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาสู้กับการประกอบอาชีพในยามที่ภาวะเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้นะ รัฐบาลให้ก็ดีแล้วนะก็ได้ช่วยบรรเทาค่าใช้จ่ายก็ไม่ใช่ไม่ดี นะครับ ก็คลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ